นี่ bgm pro ใช่ไหม เขาเรียก bgm pro ไหมใช่ bgm pro
วันนี้ได้อะไรมา
สีดำ ได้โช้คมือสองมาหมื่นกว่าบาทคู่หนึ่ง แล้วก็จานพอดีซื้อไว้นานแล้ว ขายไม่ออก เอามาใส่เองเลย สามพันกว่าบาท
ไหนดูได้เลย
ลายดอกไม้ ได้มาจากในสมาคมมือสองโพสต์ขายกันหมื่นกว่าบาท
เก่าเลยนะ
หมื่นสี่หมื่นห้าหน้าหลัง แต่เดี๋ยวใส่หน้าก่อนด้านหลังค่อยใส่ตาม เดี๋ยวมา เล่นเลยหกเหลี่ยมเบอร์เบอร์หกเราคลายน็อตให้เรียบร้อยถอดน็อตล่างคลายไว้ก่อนสองตัวล่าง ผมคลายไว้แล้วเบอร์หกแล้วก็ข้างล่างใต้ของคอนี่ข้างในนี้มีเบอร์สิบสามอีกสองตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถอดไปเรื่อยๆถอดไปเรื่อยๆมองยากหน่อยนะ นี่ลงมาแล้ว
ไหน
มีอีกตัวหนึ่ง มือผมใหญ่เดี๋ยวหาก่อนโอ้ยโอ้ไม่ออกนี่ มันต้องแบบพอดีเลยอ่ะ
โหมือใหญ่จริง
อืมมันช่องมันเล็กไงมันถ่ายยากหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หลุดใกล้ละหลุดแล้วหลุดแล้วนี่สองตัวเสร็จแล้วก็มา เอาฝั่งนี้ออกหมุนข้างหน้าที่คลายไว้ค่อยๆหมุนออกมามันจะเป็นตัวผู้ยาวหน่อย นี่ สองตัวฝืดหน่อยรถไม่ค่อยได้ถอด หมุนไปเรื่อยๆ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  ฟิตไว้ยันบอกว่าฟิตเป็นนิดนึงทำไมมันยันวะเริ่มมีอุปสรรคแล้วเดี๋ยวนะไม่ออกแม่งค้ำอยู่ ออกแล้วออกแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะไล่มา นี่อันนี้ลอง spacer ไว้เมื่อก่อนแล้วเราก็ใส่ของใหม่เข้าไปฟ้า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 
มือหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นเก้าห้ามั้งถ้าจะไม่ผิดนะ
สวยอ่ะ
แต่นี่ก็สวยสภาพดีใช้น้อยไม่รั่วไม่ซึม
เปลี่ยนโช้คให้มันทำไมอ่ะ
ให้มันนุ่มหนุบหน่อยของเดิมมันจะจะนุ่มแบบย้วยอ่ะไม่ดีขี่ไม่สนุกเดี๋ยวขอดูก่อนมันตัวตรงป่ะ แม่งยากหน่อย เพราะมันจะถอดล้อนั่นไงมันจะมีอุปสรรคงี้แหละเออมันชอบตัวผู้มันชอบหดขึ้นไปเราไม่อยากให้มันหดขึ้นไปแล้วแม่งก็เล็กด้วยนะเฮ้ยไม่สนุกเลยเราต้องทำงานกับ ความมองไม่เห็นขอเวลาแป๊บนึงแล้วล้วงข้างในดีวะ ล้วงข้างนี้ดีกว่า นี่เราก็หมุนลงไปอย่างนี้อันนี้คำๆมองมองไม่เห็น
เฮ้ยเข้าอยู่นะ
เข้าดิ
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งก็ต้องมองไม่เห็นหน่อยล้วงๆอ๋อแต่พอดีเป๊ะอ่า แล้วก็มาสวมนี่
อันนี้ยากไหม
ไม่เท่าไหร่
อันนี้ใส่อะไรละ
ใส่ น็อตละ เราก็ต้องเอาตัวเมีย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ถอดน็อตแค่สี่ตัวนี้เหรอ
อืม
แค่นี้ก็เสร็จแล้วเหรอ
ใช่แต่เดี๋ยวถอดล้อเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะถอดจานจะได้ง่ายๆ
มีรถกับข้าว
กับข้าวไม่เกี่ยว
แวะซื้อกับข้าวก่อนไหมข้าวก่อน
ไม่ซื้อ
แต่จริงๆถ้าสมมติใส่น็อตสี่ตัวนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมถ้าเปลี่ยนแต่โช้ค
เสร็จแล้ว นี่ใช่ลื้อเลยไหนๆก็ลื้อแล้ว นี่
ทำไมต้องเปลี่ยนจานเบรกด้วยให้มันสวย
สวยไหมอะคิดว่าสวยไหมหรือไม่สวย เอาไงเปลี่ยนไหมอะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ได้ ถ้าเปลี่ยนก็เยอะหน่อยนะลื้อเยอะ จัดไปวัยรุ่น มุมมันอับนิดนึง มันน่าโมโหไหมล่ะ แม่งจะแบบเป๊ะอะไรขนาดนี้
เอาฝั่งนี้จับไว้ข้างนึง
อืมแม่งให้มันลอยเข้าไปมันลอยตัวเมียไง
อืม
แต่โช้คเดิมมันเป็นตัวเมียอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องใช้เป็นไงล่ะคุณผู้ชม ไม่ง่ายไม่ง่ายเหมือนที่คุยกันไว้ เบอร์อะไรวะ อืมแล้วก็เอาเบอร์สิบสองล็อกแต่เบอร์สิบสองมันจะไม่เข้าอืม แค่นี้ ไม่ได้ยากอะไร ไม่ง่ายอะไรไม่ยากอะไร
เสร็จแล้ว
เสร็จละเดี๋ยวเอานี่เข้าไปก่อน
เออใส่โช้คไม่ยากเท่าไหร่หรอกแต่มันต้องตรงรูเป๊ะๆมัน
อืม
แต่พอเปลี่ยนแล้วมันใช้ดีขึ้นจริงไหม
ดีดีกว่าเดิมยังเห็นได้ชัด
หรอ
มันก็รู้ผมจะใส่ทำไมมาแล้วนะ
อะไรนะ
นี่ ผมเสร็จแล้วอะในเวลาเพียงสองชั่วโมงแปด
เป็นว่าเวลาแต่งรถเสร็จแล้วอยากขับ
เป็นดีแล้วเดี๋ยวผมจะขันข้างในก่อนผมลืมผมจะขันแน่นกัน ผมเบื่อมากเลยอง ที่แบบช่องเล็กๆอ่ะไม่ค่อยมีแรงขันไง ไม่ยากไม่ยากไปลองทำดู
ล้อเสร็จยังเราก็ต้องขันแน่น
ใช่เสร็จแล้วเนี่ย
แต่จริงๆต้องถอดล้อไหม
ถ้าเอาสะดวกก็ถอดดีกว่าช่องนี้มันได้ง่ายไงไม่ต้องลอดยากไงแต่เมื่อกี้ถอดเพราะว่าจะเปลี่ยนจานก็เลยถอดแต่เมียเบรกไว้ไม่ให้เปลี่ยน อดเลยโปรเจกต์ขันล้อให้แน่นๆห้าตัว เสร็จ bgm pro หน้า
ต่อไปอะไรต่อ
ล้อหลังเดี๋ยวไปดูล้อหลังกันถอดยางอะไรก่อนนี่ถอดฝาครอบยางอะไร
เพื่อจะใส่โช้คหลังใช่ไหม
เออต้องถอดล้อออกด้วย
จะเปลี่ยนโช้คต้องถอดยางอะไรด้วย
ถอดล้อไงเลยต้องถอดหมดเลยไม่หมูข้างหลังไม่หมูผมบอกเลยเอาสามตัว เบื่อจริงเลยเวลาถอดไม่ออกเนี่ยแม่งหงุดหงิดดูแม่งจะแน่นไปไหน พ่องตายเบอร์สิบสาม เออทำไมไม่ออกวะ
โหแน่นมากเลย
เชี่ยเลยแน่นขนาดนี้วะ
รถโยกเลยอ่ะ
หัวโยกก่อนดิ อืม ครบยังน็อต
นี่กี่ตัวแล้วเนี่ย
มีห้าตัว
ห้าตัวแน่นทุกตัวเลยเหรอ
ออกหมดแล้วปล่อยลมหน่อย ยางมันกว้างเดี๋ยวล้อเป็นรอย นี่ก็จะออกง่ายๆนี่เรามาขันเบอร์นี้เบอร์สิบเจ็ดมายัง
อืม
นี่
อันนี้ขันอะไรนะ
น็อตโช้คไงตัวล่างเอาโช้คมา
มาแล้วพระเอกของเรา
ก็มานอนต่อนอนแม่งอีกแล้ว อืม อยู่หัวโช้ค แล้วก็แค่มาขันอย่างนี้พร้อมยังแก
เออทำอะไร
พร้อมยก body ไงเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขาแล้วเอายังถนัดหรือเปล่าตรงนั้นนะเอายกยกไป เฮ้ยมีแหวนลงมาปะ ลงแล้ว นี่ suspension แล้วก็นี่ใส่ไปเหมือนเดิม อะไรวะ หารูไม่เจอ ผมแม่งมองไม่เห็นด้วยเอาลงมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน็อตโช้คไปไหนวะ ยังนะยังนะแป๊บหนึ่งโอ้ยยกก่อนยกลงหน่อย เอาลงเอาลง ลงอีก มองไม่เห็นเลย
เห็นไหม
เบอร์สิบเจ็ดให้หน่อย ไม่ใช่ป่าวะ โอ้ยนี่หมูบอกแล้ว เดี๋ยวออกมาอีกแม่งสตาร์ไงหายเอาไงดีวะ
มันบิดตามใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวบนอ่ะแม่งไม่ตัวล่างไม่ไม่หมุนเอายกยกไป ไม่ไม่ไม่เมื่อยเวลาเมื่อยก็เอาลงหน่อยนี่อ่ะแม่งแม่งสตาร์เดี๋ยวหวดแป๊บนึง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อันนี้มันมันคลายงานเข้าเลย เข้า เอาลงลองขันดูก่อนนะเหมือนจะง่ายนะ
อืม
ไม่ง่ายบอกแล้วมันขันได้ทีละจิ๊ดจิ๊ดอ่ะไม่ได้ขันทีเยอะๆสุดแล้วตึงละตึงละเออ
ได้ยัง
ได้ละ ออกมาเสร็จแล้ว
สำหรับคันนี้
ใส่น็อตเสร็จแล้วก็เดี๋ยวใส่น็อตแล้วเมียล็อกแล้วขันแน่นแล้วก็ใส่ล้ออะไรใส่ยางอะไรไปนั่นเสร็จนี่มันตัวผู้เบอร์สิบสี่อืมเดี๋ยวผมก็แน่นแล้ว
ไปเลย ไหนใส่ที่
ดีเครื่องมือไม่ค่อยมี
เออ ขันแน่น
แน่น ไปนั่นเสร็จแน่นเสร็จ แล้วก็หยิบล้อมาใส่ อืมจะบ้าตายใส่กลับด้าน โอ้ย
ต้องบอกก่อนเลยนะว่านี้ไม่ใช่ช่างหรอก
ช่างแม่ง
กูจะพลาดค่ะ
ดูก่อนว่ามีรอยป่าวะปลอดภัย
ขันห้าตัวเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแค่นั้นเองเสร็จ
แล้วก็ใส่ยางอะไร
ไม่ใส่ยางอะไร ไม่ยากไม่ยาก เสร็จแล้ว เอาเก้าอี้ออก